การขยายพันธุ์พืช 1. ความหมายของการปักชำ การปักชำหมายถึง การตัดส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่ง ลำต้น ใบ หรือราก จากต้นพืชที่มีลักษณะดีแล้ว นำเอาไปปักในวัสดุปักชำที่มีสภาพที่เหมาะสมต่อการเกิดรากได้ดี และเมื่อส่วนที่นำมาปักชำเกิดรากและแตกยอด จึงนำไปปลูกในภาชนะปลูก 2. ประเภทของการปักชำมีดังนี้ 1. การปักชำกิ่ง 2. การปักชำใบ 3. การปักชำราก 3. วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปักชำได้แก่ 1. วัสดุปักชำ 2. ส่วนของพืชที่ใช้ปักชำ 3. กระบะปักชำ 4. กรรไกรตัดแต่งกิ่ง 5. มีดขยายพันธุ์หรือคัตเตอร์ 4. วิธีการปักชำ 1. การปักชำกิ่ง แบ่งออกเป็น 3 แบบ คือ การปักชำกิ่งแก่ การปักชำกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน และการปักชำกิ่งอ่อน 2. การปักชำใบ แบ่งออกเป็น 4 แบบ คือ การปักชำแผ่นใบ การปักชำก้านใบ การปักชำส่วนของใบ และการปักชำใบที่มีตาติดอยู่ 3. การปักชำราก ทำได้โดยตัดส่วนของรากพืชออกเป็นท่อนๆ แล้วนำมาปักในวัสดุปักชำ 5. ความหมายของการตอนกิ่ง การตอนกิ่ง หมายถึง การทำให้กิ่งพืชเกิดบาดแผล หรือทำให้เนื้อเยื่อเจริญถูกตัดขาด แล้วจึงนำเอาตุ้มตอนมาห่อหุ้มบาดแผลเอาไว้ จนกระทั่งกิ่งพืชเกิดรากขึ้น และเจริญเติบโตเต็มที่ จึงค่อยตัดกิ่งออกไปปลูกเป็นต้นพืชต้นใหม่ 6. วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่ง 1. มีดขยายพันธุ์หรือคัตเตอร์ 2. กรรไกรตัดแต่งกิ่ง 3. ตุ้มตอน 4. เชือกฟาง 5. น้ำยาเร่งราก 6. วัสดุและอุปกรณ์อื่น ๆ 7. วิธีการตอนกิ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ 1. การเลือกกิ่งตอน 2. การทำแผลกิ่งตอน 3. การหุ้มกิ่งตอน 4. การดูแลรักษากิ่งตอน 5. การตัดกิ่งตอน 8. วิธีการตอนกิ่งมะนาว นิยมใช้วิธีการตอนกิ่งแบบควั่นกิ่ง โดยกิ่งที่ตอนต้องเป็นกิ่งที่มีลักษณะเป็นกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน